จนสามเณรที่ออกรับบิณฑบาต ก็จะมี น้องช้าง น้องช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีความโดดเด่นและก็ชื่อเสียงโด่งดังใน TikTok ครับ ในงานอายุวัฒนมงคลของพระมหาเถระจังหวัดยโสธรก็จะมาร่วม เป็นประจำครับนี่คือน้องช้าง PlaiDaoMongkol ครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ งดงามนะครับก็ทักทายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับทักทาย โอ้ท่านผู้ว่า อนุโมทนากับท่านผู้ว่าครับขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับ นี่คือสุดยอดของผู้นำ ผู้นำที่นั่งอยู่ในใจของลูกน้อง ผู้นำที่สร้างความปรองดองฉันน้องพี่ ผู้นำที่เป็นต้นแบบแห่งความสามัคคี นี่คือผู้นำดีที่อยู่คู่ยโสธรท่านชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรของพวกเราครับ น้องช้างจะค่อยๆเดินท้ายขบวนนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งบนเสื่อก็ ร่วมทำบุญนะครับ แต่ร่วมทำบุญก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระมัดระวังนิดนึง วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านบอกว่าเป็นงานของเจ้าคณะจังหวัดก็เปรียบเสมือนงานของพ่อของเรา แต่ว่าพระเทพวงศาจารย์ท่านก็บอกว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เปรียบเสมือนลูกชายของท่านเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้มาร่วมบุญมาทำบุญตักบาตร กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ขอเสียงหน่อยลูกขอเสียงด้วยครับ เสียง เอา ใส่ตะกร้าเลยครับหยิบใส่ตะกร้าเลยครับ แม่บน ใส่ตะกร้าเลยครับเอา ไป เอา ไป
มันสิถือให้เจ้าเบิ่งลูกเจ้า
เอา
พี่
ครับทำบุญนั่นแน่ทำบุญนั่นบ่ ไปช่วยกันทำบุญนั่นบ่
เขาใส่บาตรอยู่ตั้งต้น
ครับ เอาพี่ไป
เสียงเพิ่นขอเสียง รู้เรื่องเนี่ย เอาไม่ดีไม่รู้ดีไม่รู้ เอาไม่รู้เดี๋ยวเอาไม่ ดีไม่รู้ หนึ่งสองสาม ได้ครับได้ครับเนี่ยนี่ภาพตรงนี้สวย หนึ่งสองสาม ครับ เลยครับ ใครจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อเด้อนี่หลวงพ่อช้างนี่
พี่น้องที่เคารพครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขอเต้นโชว์เลย
บรรยากาศแห่งความงดงาม จารีตประเพณีที่ดีงามที่ คนไทยเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าราชการ พ่อค้าประชาชน พี่น้องสาธุชนคนใจบุญลูกศิษย์ลูกหา ตลอดถึงพระเถรานุเถระต่างจังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่างก็หลั่งไหลกันมาแสดงมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล ซึ่งเป็นวันที่มีความหมายอีกวันหนึ่งเป็นการให้กำลังใจอย่างยิ่งใหญ่ มนุษย์เราเกิดมาต้องพึ่งพาอาศัยกัน ไม่งั้นประเทศชาติเราก็ ไม่มีสันติสุขที่เราผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝน เราต่อสู้มาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้ยาวนานนั่นก็คือชาติไทย ไทยเป็นวัดเป็นเมืองอิสระไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น ของอาณาอารยประเทศใดในโลก เพราะฉะนั้นเราก็เป็นโชคลาภที่เรามีพระพุทธศาสนา ทุกคนเกิดมาก็ได้พบพระพุทธศาสนา ได้น้อมนำธรรมะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ซึ่งถือได้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลัก ค้ำ ชาติเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยดีมาตลอด ถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันจะเป็นยุคซึ่งมนุษย์เราสับสนวุ่นวาย มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่คนไทยเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ ก็เนื่องจากพระบุญบารมี ของประเทศไทยเรามีมากมายมหาศาล สถาบันชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ ยังคงยืนหยัดค้ำประเทศไทยเราให้อยู่ยงคงกระพัน ขอบพระคุณอนุโมทนา ในกุศลจิตเจตนาทั้งพ่อเมืองตลอดถึงผู้นำท่านอินยู นพฤทธิ์ อดีตสสผมเป็นน้องชายท่านสังทองศรีทะเลศ คนบ้านต้อนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณอนุโมทนา น้ำใสใจจริงพี่น้องที่มาจาก นครพนมก็ดี มาตั้งแต่เมื่อวานตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อที่จะมาร่วม นางรำนางสบายเยอะแยะเลย ผมเดินมาทางนี้ก็เห็นเจ้าเก่าเจ้าเดิม ถ้าไม่เดินมาดูเราก็จะไม่รู้ว่าฉันมาจากไหน อันนี้ก็จะเป็นสาวสวย ก็เรียกว่านอนเมื่อคืนนี้นอนท่าเดียวกลัวทรงผมมันจะเสีย นะ ขอบคุณนะฮะ นี่แหละก็เรียกว่าน้ำใจ ที่มีให้กัน เพราะฉะนั้นเรายิ้มให้กัน เรามาวัดเราไม่จะต้องไปนินทากัน เราไม่ต้องไปมีอะไรทั้งนั้น เรามาแล้วมีสัมมาทิฏฐินะ ไม่เอามิจฉามา เพราะฉะนั้นเรายิ้มให้กัน Land of Smile Thailand ดูแล้วน่ารัก ถึงแม้ว่าอายุการเราจะปูนเนี้ย อย่างผู้พูดอยู่นี่72แล้วนะ มันไม่ใช่บ่าวสำน้อยแล้วมันเป็นบ่าวสำแก่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้องการกำลังใจ พระก็คือคนคนหนึ่ง เปลี่ยนเฉพาะเครื่องแต่งกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาเป็นคน คนนี่มีความหมาย คนมีคุณค่า ทำยังไงจะให้เกิดคุณค่าก็ต่อเมื่อคนรวมกันสามัคคีกัน รักใคร่เป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นแหละถ้าเรียกว่าความสำคัญจะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่อื่นไกลเลยยศถาบรรดาศักดิ์เป็นหัวโขน เป็นบทบาทที่เขาให้เรา แล้วเมื่อเราสวมหัวโขนแล้วเราตีบทแตกไหม คนดูเขายอมรับเราหรือไม่ นั่นแหละก็คือตอบโจทย์ แม้แต่หมอลำเขาก็เป็นคนธรรมดา เวลาใส่เพชรนิลจินดาไปแสดงอาการเขาให้โกงก็โกงจนสุดๆ เขาให้โศกก็โศกสุดๆ ตลกก็เอาให้น้ำตาแตกแตนนู่นนะ เนี่ยสาวงามนี่ก็เหมือนกัน ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน ฉันปลดออกหมดแล้วเนี่ย แต่วันนี้เราเป็นนางพญา เป็นนางฟ้าคนสวยนะ ขอบพระคุณนะพลังใจกัน นี่แหละสิ่งสำคัญที่สุด ก็จะอยู่ที่การกระทำ เพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาแล้วเนี่ย อาศัยกันจริงๆนะ เวลาเจ็บป่วย โบราณโบราณนี่เขามาผูกข้อมือให้เรา คำอวยพรของปู่ย่าตายาย มันจะมีกำลังใจ เพราะฉะนั้นขวัญก็เรียกกำลังใจ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็เห็นว่าจะมีการสู่ขวัญบายศรี
มันเหมือนกับวัดหลวงปู่ประสานเลยเยอะมากคนมันไม่แค่คน
เพราะฉะนั้นขวัญ ภาษาบ้านเราเนี่ย สู่ขวัญก็คือเรียกกำลังใจนั่นแหละ เอาภาษาแบบแปลไทยเป็นไทยให้มันเข้าใจง่ายๆนะแม่นะ การเรียกขวัญเป็นคำปรัชญาของโบราณ เป็นคำผญา เวลาเราได้ยินแล้วนี่มันจะคล้องจอง ทำให้เห็นภาพโดยภาษาบ้านเฮาคล้องจอง พึงขิ้งพึงใจ นี่แหละเขาเรียกว่ามีแห้งยาว ขนาดชาวผู้ไทยนี่ยังเหยาอยู่เลย เวลาคนป่วยผมไปดูนะแถวเขาวงทำพิธีหนองสูง นาเกะนาแกก็มี